สนับสนุนโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน พาวเวอร์ จำกัด มหาชน พลังงานทดแทนสะอาดและสีเขียว Clean and Green Renewable Energy
แปรงตังมาริโลสน้ำยาบ้วนปาก ผลิตภัณฑ์นี้ใช้แล้วปลอดโควิด มีให้เลือกทั้งสูตรมิ้นท์และสูตรขิง ศูนย์เปอร์เซ็นต์แอลกอฮอล์ แอนตี้แบคทีเรียไม่แสบปาก ระงับกลิ่นปาก สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ ที พี ไอ หาซื้อได้ที่ร้าน ที พี ไอ New Normal ทุกสาขาทั่วประเทศ สังเกตสัญลักษณ์ ที พี ไอ New Normal
พุทธบูชา มหาเตโชวันโต ธรรมบูชา มหาปัญโย สังฆบูชา มหาโภควโห สิทธิชัยโย สิทธิลาโภ สิทธิสุโขภวตุเม ขอนอบน้อมแด่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ขอนอบน้อมแด่คุณพระธรรม ขอนอบน้อมแด่คุณพระอริยสงฆ์ เมื่อเจ้ามามีอะไรมาด้วยเจ้า เจ้าจะเอาแต่สุขสนุกไฉน เมื่อเจ้ามามือเปล่าเจ้าจะเอาอะไร เจ้าก็ไปดังมือเปล่าเหมือนเจ้ามา อันยศราบหาไปไม่ได้แน่ คงเหลือแต่ต้นทุนบุญกุศล ทรัพย์สมบัติทิ้งไว้ให้ปวงชน แม้นร่างตนเขายังเอาไปเผาไฟ เดินพรญาติโยมบาสุขบาสิกาสาธุชนญาติโยมทุกท่าน อย่างที่กล่าวมา เป็นบทกลอน บทนี้เราจะได้ยินได้ฟัง จนมากในงาน ศพ ของผู้วายชน ก่อนที่ พ่อศพจะประกาศ เกิดฌาปนกิจเป็นพิธีเผาสำหรับชาวพุทธ ก็จะมีโฆษกมากล่าวเกี่ยวกับ สรรเสริญคุณงามความดีประวัติของผู้วายชน หนึ่งในนั้นส่วนมากแต่นิยมพูดบทกลอนบทที่อาตมาได้กล่าวใน เมื่อตอนต้นว่าเมื่อเจ้ามา มีอะไรมาด้วยเจ้า เจ้าจะเอาแต่สุขสนุกไฉน เมื่อเจ้ามามือเปล่าเจ้าจะเอาอะไร เจ้าก็ไปดังมือเปล่าเหมือนเจ้ามา อันจะราบหักไปไม่ได้แน่ คงเหลือแต่ต้นทุนบุญกุศล ทรัพย์สมบัติทิ้งไว้ให้ปวงชน แม้นร่างตนเขายังเอาไปเผาไฟ ฉะนั้นเมื่อ เราเกิดมาตัวเปล่า เวลาตายไป ร่างกายเราก็ไม่สามารถนำไปได้ บ้านช่องห้องหอยศถาตำแหน่งเงินทอง อำนาจก็เอาไปไม่ได้นะ ทอดทิ้งเอาไว้ภพนี้หมด อาตมาเห็น สิ่งของเครื่องใช้ของโยมแม่ ท่านก็มีเครื่องประดับนะมีเครื่องประดับมีเสื้อ มีพระมีโยกมีอะไรของท่านเยอะแยะนะแล้วก็มี เหรียญเก่าๆของโบราณเหรียญเงินสตางค์เหรียญอะไรที่โยมพ่อท่านจะสมเอาไว้ เสื้อผ้าบางชนิดโยมแม่เช่นผ้าแพรผ้าไหมผ้าพันคอดีๆของท่าน ท่านไม่ค่อยใส่นะคนแก่ท่านจะเก็บเอาไว้ บางอย่างท่านหวงเวลาเราไปเห็นเสื้อผ้าที่บ้าน ช่วงหลังก็ไปแจกคนไว้เยอะนะบางครั้งก็ทำทานแจกไปบางอันยังมีอยู่เราก็มองเห็นโอ้สิ่งนี้ท่านเป็นส่วนรักและหวงแหนมาก ท่านก็ยังเอาไปไม่ได้ มันก็ได้สัจธรรมมองพิจารณาตามคำสอนที่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าได้ ตรัสว่าคนเรานั้น ต้องเกิดต้องแก่ ชราธัมโมมหิชรังอนัตติโตเรามีความ แก่เป็นธรรมดา เราจะพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิพยาธิงอนัตติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมหิมรังอนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดา จะพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป ไม่ได้เลย สิ่งใดเราก็นำไปไม่ได้เลยแม้กระทั่งร่างกายธาตุขันธ์ก็นำไปไม่ได้ ทรัพย์สินเงินทองพี่ต้องไปจากน้องน้องต้องไปจากพี่ สามีภรรยารักกันปานจะเกินอย่างมากก็ส่งแค่เชิงตะกอนหรือหลุมฝังศพ อย่างตอนนี้เราเนี่ยได้ทำอะไร เอาไว้บ้างหรือยัง ถ้ายังไม่ทำทำเสียเถอะนะ ทรัพย์สินเงินทองสิ่งของเครื่องใช้ อาจจะโดนโจรภัยอัคคีภัยไฟไหม้น้ำท่วมแม้ตายไปเอาไปไม่ได้ แต่มีทรัพย์อย่างหนึ่งที่โจรก็ ปล้นไม่ได้น้ำก็พัดไปไม่ได้ ไฟก็ไหม้ทำลายไม่ได้นั่นได้แก่บุญบุญญาโจจิวรัง บุญเกิดจากการให้ทานบุญจะเกิดการรักษาศีลบุญเกิดจากการทำสมาธิ ฉะนั้นบุญนี่แหละโยม จิตจะเป็นตัวเพิ่มพูน ดวงจิตของผู้ที่ล่วงลับ สละร่างลาดข้างกายธาตุขันธ์ดิน ความแข็งของร่างกายก็เรียกธาตุดิน น้ำเหลวน้ำหนองน้ำเลือดน้ำเสลดเขาเรียกธาตุน้ำความร้อนร่างกายเรียกธาตุไฟ เห็นไหมพอตายไปดินก็ลงดินร่างกายใหญ่โตก็เผาเหลือขี้เถ้ากองเดียวน้ำก็ลงน้ำความร้อนก็ไปสู่อากาศไปสู่ความร้อน ลมหายใจก็ไปสู่อากาศ สู่สภาพเดิม แต่จิต แต่จิตมันอาจจะไปจากโลกนี้แค่ ภพนี้แต่มันไปหาร่างใหม่นะ เออเหมือนเช่นเราทำบุญเนี่ยโยม เหมือนเราทำบุญนี่ เราไม่อยากได้บุญหรอก แต่บุญมันก็ให้ผล โดยตรง แล้วก็ย้อนกลับไปเป็นธรรมดา แน่ย้อนอยู่แล้วนั่น ในการทำบุญทำกุศลทุกครั้ง จงพึงตั้งใจ ให้กว้าง เอื้ออาทรไปถึงผู้อื่น ทั้งนี้ทั้งนั้น จะอยู่ต่างภพภูมิ กันตั้งใจอุทิศให้อย่างจริงใจ ให้ด้วยสำนึกในความ ผิดพลาด กำกำกืนล่วงเกินที่ตนอาจจะเคยทำมาแล้วต่อใครๆนั้น ให้ด้วยสำนึกในพระคุณที่ได้รับจากผู้มีพระคุณทั้งหลาย ทั้งโดยตรงและโดยอ้อม ค่อยๆคิดค่อยๆบอกกล่าว แสดงความจริงใจให้อ่อนโยนและไพเราะ ด้วยถ้อยคำจะเกิดผลยิ่งกว่า ใช้ถ้อยคำ และจิตใจที่ไม่ไพเราะทั้งจริงใจ ไม่ใช่มนุษย์เท่านั้น ที่ชอบความอ่อนโยนความไพเราะ จากใจจริง พูด ตายหรือต่างภพต่างภูมิ ทั้งหลายก็มิได้แตกต่างออกไป ใจหรือจิตของมนุษย์ ก็เป็นใจหรือจิตดวงเดียวกันเมื่อมนุษย์ ละชาตินี้ไปสู่ชาติอื่น ภพอื่นแล้วเพียงระลึกถึงความจริงนี้ การส่ง ผลของกรรม และการ และกรรมไม่ดีนั้นข้ามภพข้ามชาติได้ กรรมในอดีตชาติก็ส่งผล มาทันในปัจจุบันชาติก็มี ไปส่งผลในอนาคตชาติก็มี แล้วแต่ว่าผู้ทำกรรม จะสามารถหนีได้ไกลเท่าไหร่หรือหนีได้นานเท่าไหร่ นั่นก็คือแล้วแต่ว่าในปัจจุบันชาติผู้กระทำกรรม แล้วในอดีตชาติจะสามารถในการทำจิตใจทำบุญทำกุศล ทำความดี ได้มาก เพียงไหน เป็นกรรมดีใหญ่ ยิ่งหนักหนากว่ากรรมไม่ดีหรือ ไม่การให้ผลกรรม ก็เช่นเดียวกัน การตกจากที่สูงของวัตถุ สิ่งใดหนักกว่า เมื่อตกลงจากที่สูงแล้ว เวลาใกล้เคียงกัน สิ่งนั้นย่อม ถึงพื้นก่อน เปรียบดังกรรม สองอย่าง คือกรรมดีและกรรมไม่ดีกระทำในเวลาใกล้เคียงกัน กรรมที่หนักกว่าไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมไม่ดีก็ตาม ย่อมส่งผลก่อน กรรมที่เบากว่า ย่อมส่งผลทีหลัง และย่อมส่งผลทั้งสอง แน่นอนไม่เร็วก็ช้า ไม่ชาตินี้ก็ชาติหน้า ไม่ชาติหน้าก็ชาติต่อต่อไป อาจจะถึงหลายภพ ชาติก็ได้ เพราะกรรมไม่ใช่สิ่ง ที่จะ ลบเลือนไปด้วยกาลเวลา นานเพียงไรกรรมก็ยังให้ผลอยู่เสมอ กรรมจึงมีอำนาจเหนืออำนาจทั้งปวง ท่านพระอาจารย์ที่สำคัญองค์หนึ่ง ท่านได้ ปรารถนาพุทธภูมิคือปรารถนาเป็นพุทธเจ้าในชาติต่อไป คือมาระลึกชาติ ได้ว่า เคยเกิดเป็นไก่ หลายร้อยหลายพันชาติ ก่อนที่จะได้มาเกิดเป็นมนุษย์ในชาตินี้ เพราะว่าท่านได้เคยฆ่าไก่มาจำนวนมาก ท่านก็เปลี่ยนความ ปรารถนาที่จะเป็นพระพุทธมาเป็นพระผู้ไกลกิเลส ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิด ต่อไป เพราะท่าน สลดสังเวชในชีวิตที่ผ่านมาแล้วมากมาย และหวาดเกรงว่าชีวิตจะต้องพบอีกต่อไป นับภพนับชาติไม่ถ้วน จะเกิดจุติปรารถนาคือพุทธภูมิ จึงไม่ใช่ว่าจะไม่ถึงกันได้โดยง่าย โดยเร็วจะต้องใช้เวลาแสนนานในอีกหลายร้อย หลายพันภพภูมิ โดยไม่อาจรู้ได้เลยว่ากรรมจะนำให้ไปเป็นอะไรลำบากยากเย็นอย่างไร ซึ่งสำหรับท่านผู้รู้ได้รู้แจ้งในอดีตชาติของท่านแล้วก็เกิดความกลัวขึ้นหนัก เบื่อหน่าย ควรต้องระมัดระวังในวัฏสงสารยิ่งนัก ด้วยความภาคเพียร พยายามนุสติปัญญาด้วยความสามารถที่จะตัดภพชาติ อนาคตให้หมดสิ้นไปโดยเร็ว ในที่สุดก็เชื่อกันว่าท่านพระอาจารย์สำคัญองค์นั้นท่านก็สำเร็จ ตามประสงค์ถึงความพ้นทุกข์อย่างสิ้นเชิงในภพภูมิปัจจุบัน ครูบาอาจารย์ท่านสำคัญสำคัญท่านรับรอง และพระพุทธเจ้าก็ทรงรับรองว่าชาติในอนาคตมีอยู่สำหรับผู้ยังไม่สามารถทำกิเลสให้หมดสิ้นไป และการทำกิเลสให้หมดสิ้นไปนั่นเองเป็นจำนวนมาก ทำไมทำไม่ได้ในเวลาอันสั้น ทั้งอันมีทั้งยังมีคนเป็นจำนวนมากในการสนใจจะทำให้กิเลสหมดสิ้น ยังเกื้อกลัวอยู่กับจะเกื้อกูลอยู่กับกิเลสอย่างหลงผิดดังนั้นภพชาติสำหรับคนเหล่านี้ยังมีอยู่มากมายนะใช้เวลานานแสนนานนับภพนับชาติหาได้ไหม โอกาสที่จะกรรมตามไปถึงจึงมีมากมายนักไม่เว้นวันใดวันหนึ่ง ไม่ชาติใดชาติหนึ่ง และอย่าคิดผิดว่าเมื่อถึงเวลานั้นเวลานั้นก็จะจำไม่ได้แล้ว ว่าเราเป็นเราอะไรจะเกิด ก็เกิดไม่เดือดร้อนความคิดเช่นนี้อาจจะเกิด แก่ เราแล้ว ในอดีตชาติ และมาในปัจจุบันเมื่อ ต้องพบกับความเดือดร้อนเราก็เดือดร้อน มิใช่ว่าเราไม่เดือดร้อนทั้งที่ไม่ใช่ ว่าเราจะจำได้ว่าเราเป็น เราในเวลา ใดเป็นใครเป็นอะไรเมื่อใด ภพชาติไหนก็ตามเมื่อ เป็นทุกข์ ก็ต้องเป็นทุกข์ เมื่อเป็นสุข ก็ต้องเป็นสุข จึงไม่ควรประมาทอย่างยิ่ง ควร ทำทุกอย่างเพื่อให้ ในอนาคต ต้องเป็นตนเองต้องไม่เป็นทุกข์ หรือเพื่อไม่ให้กรรมไม่ดี ที่ทำไว้ตามทันไม่ว่าจะเป็นเมื่อใดก็ตาม ชีวิต แม้น้อยนักก็เป็นความสำคัญ นัก สำคัญอย่างยิ่งชีวิตในอดีตและชีวิตในอนาคต ที่ว่าชีวิตนี้คือชีวิตในชาติปัจจุบันนี่สำคัญก็เพราะในชีวิตนี้เราสามารถ หนีกรรมไม่ดีที่ทำไว้ในอดีตได้ และสามารถเตรียมสร้างชีวิตในอนาคต ได้ดีเลิศเพียงใดก็ได้หรือตกต่ำเพียงใดก็ได้ ชีวิตในอดีต ล่วงเลยแล้วทำอะไรได้ อีกไม่ได้ต่อไปแล้วชีวิตในอนาคตก็ยังไม่ถึง ยังทำอะไรไม่ได้ฉะนั้นจึงกล่าวว่าชีวิตในสำคัญนัก ฉะนั้นชีวิตในปัจจุบันนี้จึงสำคัญนัก ฉะนั้นท่านนักปฏิบัติหลายๆทั้งหลายและชาวพุทธทุกท่าน จงตระหนักเอาไว้ว่า เวลาเราทำกรรม ถ้ากรรมไหนที่มันแรง เหมือนลูกตุ้มถ้าไหนน้ำมันแรงหรือมันหนักมากมันก็จะลงไปใส่พื้นก่อน เช่นเดียวกันแรงกรรมเนี่ยถ้ากรรมชั่วมันมาก ถ้าเราทำความชั่วมันมากมันก็ให้ผลต่อชีวิตเราแรงเช่นเดียวกัน ฉะนั้นผู้ที่เป็นบันเทิงบัณฑิต เมื่อมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันนี้ ท่านจึงบอกว่าให้อดีตอดีตไปแล้วอนาคตก็ยังมาไม่ถึง ฉะนั้นขอให้เราตั้งใจเพื่อมั่นในธรรมดี ให้เริ่มลงมือกระทำดีทานศีลสมาธิ สมาธิและวิปัสสนาปัญญาให้ทำในชาตินี้ปัจจุบันนี้ เมื่อแรงผลกรรมดีที่เราได้ทำมันก็จะส่งผล ให้ผลของกรรมดีให้ผลแก่บุคคลนั้นๆท่านทั้งหลาย ความดีความชั่ว ไม่ใช่อยู่ที่ถูกคนอื่นสิ่งอื่น ความดีความชั่วอยู่ที่สิ่งที่เรากระทำ ด้วยกายวาจาใจ บางคนถามว่า ทำอย่างไรถึงจะได้บุญมาก ในพุทธศาสนาเชื่อว่า เจตนาหังภิกขเวสีลายาจามะเจตนาอยู่ที่ไหนละโยม เจตนาก็อยู่ที่กาย อยู่ที่วาจาอยู่ที่ใจแต่เราตั้งใจเจตนาทำเนี่ยไม่ว่าจะ ความดีเนี่ยถ้าเราตั้งใจทำเหมือนงานของเราก็จะออกมาดี เพราะเมื่อเจตนาเราตั้งใจไว้ตั้งใจมั่น นั่นแหละอานุภาพของผลแห่งการกระทำด้วยกายวาจาใจที่เราตั้งใจมั่นนั้น มันจะเป็นอานุภาพ ที่ให้เกิด ผล มากกว่าผู้ที่ไม่ตั้งใจทำเมื่อเราไม่ตั้งใจทำเช่นงานออกมาก็หยาบหยาบงานออกมาก็ไม่ประณีต เช่นเราทำงานต่างๆเช่นเดียวกันจันญาติโยม ฉะนั้นมีโอกาสให้ทาน ให้เถอะนะให้กับพ่อแม่ ให้ผู้มีพระคุณพระสงฆ์องค์เจ้า ผู้มีศีลมีธรรม ให้กับสังคมช่วยเหลือสมแสมเสนาสนะวัดวาอาราม สถานช่วยเหลือผู้ทุกข์ได้ยากที่เราสัมผัสเห็นอย่างอาตมาไปที่นี่ ปัจจัยก็ไม่มีมากหรอกมีอยู่พันเดียว อ่าก็ไม่ได้ทิ้งเงินสดหรอกเอาไว้ในโทรศัพท์ ไปเห็นโยมท่านมาขาย อ่าของ ก็ซื้ออุดหนุนเอาเอาเห็นโยมท่านหนึ่งเขาดูจะมาถือไอ้ ยาคูเอามาห้อยขายเดินขาย ก็เอาซื้อแจกญาติโยมไปคนละขวดสองขวด เออ เห็นยายแก่ๆมาขายขนม ก็ช่วยกันอย่างนี้นะโยมช่วยเท่าที่ช่วยได้ นะเป็น ท่านทั้งหลาย การเป็นมนุษย์พระพุทธศาสนาถือว่าเรามีบุญนะการที่เราเกิดมาเห็นไหมประเทศ คองโกใช่ไหมหรือประเทศ ซูดานฮะซูดาน เกิดสงครามกลางเมืองระหว่างแม่ทัพสองคน ฆ่าคนในโรงพยาบาลตายนะคนป่วยก็ฆ่า นะฆ่าคนป่วยก็ยังฆ่านะพยาบาลหมอก็ยังฆ่าตายหมดเลยทั้งโรงพยาบาลเลย นะพวกนี้ไม่ได้จิตใจเป็นมนุษย์พวกนี้คือสัตว์เดรัจฉาน กับชาติมาเกิดพอมันโดนคนฆ่าไปบูชายัญเยอะทั้งพวกแพะพวกแกะ พอมันเกิดมามันก็นึกอยากจะฆ่ามันก็เคยฆ่ากันมามันก็ต้องมาฆ่ากันอีก ไม่มีที่สิ้นสุดแล้วชาวบ้านตาดำๆเด็กๆโดนยิงเขาเอาคลิปมาโชว์ อาจารย์เห็นแล้วก็เวทนาสงสารนะการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เลยนะ ฉะนั้นท่านทั้งหลายเรามีบุญนะเห็นชาวปาเลสไตน์กับอิสราเอลเขาฆ่ากัน แล้วเขาเคยฆ่ากันมาเป็นพันๆปี หลายชาติ ไปมาฆ่าที่ก็มาฆ่ากันจองเวรกันไม่มีที่สิ้นสุด มีโอกาสร้องระเบิดก็ร้องระเบิดมีโอกาสโจมตีก็โจมตี ผู้ก่อการร้ายก็ว่าพวกนี้เป็นผู้ก่อการร้าย ไอ้พวกอิสราเอลก็เป็นผู้ก่อการดีอ้าว ไม่รู้ใครเป็นร้ายเป็นดีเราก็ดูเอาเองนะดังนั้นกรรมเวร ที่กระทำมันส่งผลข้ามภพข้ามชาติ จองล้างจองผลาญบางคนเคยฆ่ากันมามาเป็นสามีภรรยาชาตินี้ก็มาฆ่ากันนะเห็นไหมผัวฆ่าเมียเมียฆ่าผัว วางแผนฆ่าผัวอย่างเยือกเย็น เมียก็ ฆ่าผัวผัวก็ฆ่าเมียพี่ฆ่าน้องน้องฆ่าพี่เป็นญาติพี่น้องกันมาแย่งสมบัติกันเกิดสงคราม ในครอบครัว บางสงครามบางครอบครัวที่เราเห็นนะตระกูลธรรมวัฒนะนะเขาอ้างอิง นั่นเป็นระหว่างสงครามสมบัติที่พ่อแม่เป็นมองพ่อแม่ก็หวังดีว่าเป็นสมบัติส่วนกลาง ก็อยากให้ลูกๆอยู่กันบริหารด้วยกัน แต่พอลูกนี่แต่ละคนนะอย่างเช่นลูกชายก็ไปมีลูกสะใภ้ ลูกสาวก็ไปมีลูกเขยไอ้ตรงลูกสะใภ้ลูกเขยนี่แหละแต่ละคนมันก็ยั่วยุ มันไม่ได้มองสัมพันธ์ของสายเลือดของพี่น้องนะเป็นหลักบางคนนะนะ ก็จะมีปัญหากันมากเพราะนั้นก็แล้วพ่อแม่มีทรัพย์สมบัติก่อนจะตายก็ทำพินัยกรรมแบ่งให้เป็นสัดเป็นส่วนไป มันจะได้ไม่เกิดปัญหาถ้ายังกะลากระสังไม่แบ่งแยกมันจะเกิดมาแย่งชิงกันทีหลัง วางระเบิดเวลาให้กับลูกๆนะคนแก่ๆบางทีไม่ได้คิดอะไร เดี๋ยวนี้ยุคสมัยมันเปลี่ยนไป เราจะไปคิดแบบเดิมไม่ได้นะจะต้องให้เขา พิจารณาเอาเองดำเนินทางเอาเองเราก็ต้องชี้ทางหรือเป็นธรรมต่อเขาเมื่อเราเป็นใหญ่ เป็นผู้ปกครองเป็นผู้มีอำนาจ จัดสรรปันส่วนเรื่องตำแหน่งเรื่องเงินทองเรื่องอะไรให้มันลงตัว เวลาเราตายไปมันจะได้ไม่เกิดระเบิดเวลา ต่อวงตระกูลนะอาจารย์ก็ก็อยากฝากเตือน วันนี้ก่อนจบรายการก็ต้องขออนุโมทนาท่านปัจจัยเรียบไปรัฐเอื้อเฟื้อทุนปูนซีเมนต์วัสดุก่อสร้าง ตาอีกข้างหนึ่งดิพอตอนนั้นไปยิงเลเซอร์ หมอก็บอกให้ยิงสองข้างนะแต่อาจารย์เจ็บมากอาจารย์ก็เลยยิงข้างเดียวไปไปเปลี่ยนเลน แต่ด้านนี้แทบจะมองไม่เห็นละในด้านนี้มันก็เป็นเป็นเป็นต้อนะ คงจะต้องเดินทางไปโรงพยาบาลบ้านแพ้วที่ตึก ที พี ไอ เพราะตอนนี้ก็รู้สึกจะหนักขึ้นแล้วมองแทบไม่ค่อยเห็นเลยอีกด้านขวาพอวันที่นั้นเปลี่ยนด้านซ้ายเปลี่ยน จอประสาทนะ นี่ก่อนจบรายการก็ขอท่าน ผู้ชมท่านมีความสุขความเจริญก็จบอาจารย์ก็จะสวดแผ่เมตตา เพื่อเป็นสิริมงคลท่านผู้ชมญาติโยมในวันนี้ปวงสาธุมีประมาณจงมีส่วนบุญ มโนยาผลนันข้ากระทำในการบันดลได้กระทำในบุพการ เราได้เป็นที่ปิยทรงคุณคือบิดามาตุเป็นประธานทั้งอีกข้าได้ประสบพบพานทั้งผู้ที่ข้าไม่เคยพบเห็น ทั้งเราเป็นกลางมีชัยชั่วดีและเราที่สร้างพยานุเวร ทั่วสัตว์ในปวดโลกเป็นเกณฑ์คือเกิดในภูมิมีสามสถานโดยกำเนิดที่ระมีขันธ์ห้าขันธ์หนึ่งขันธ์สี่มีประมาณ ท่องเที่ยวในภพพิเศษโอฬารภพน้อยกันดารก็ดูจะกัน เราได้ได้รู้กุศล ข้าให้เรานั้นโมทนาบนัน ส่วนบุญข้าให้วิไวทุหันขอผู้เทวานุกูลประการให้สัตว์ทั้งหลายประจักษ์ส่วนบุญคิดคุณโมทนามีคานพระโมทนาประสาน ถวายบุญข้าประสานประสิทธิ์ประสงค์ ขอจงสรรพสัตว์นิราชจากเวรชีพเป็นสุขีมีทนง ถึงบทเกษมพิสารโดยตรงพานิพานงสังคมสงัด ความปรารถนาประชาทุกหมู่จงดีงานดูวิเศษสวัสดิ์ สำเร็จโดยชอบประกอบบุญจัดสมบูรณ์บุญพัฒจรันเจริญ
ว้าว ผักผลไม้น่ากินจังเลยค่ะ
ก่อนทานผักผลไม้ต้องล้างให้สะอาดก่อนนะจ๊ะ เพราะผักผลไม้อาจมีสิ่งสกปรกปนเปื้อน ไม่ว่าจะเป็นเศษฝุ่น พยาธิ หรือไข่แมลง
ฟังดูน่ากลัวจังเลยค่ะ แบบนี้เราจะทำยังไงดีคะ
ไม่ยากเลยลูก แค่ สาม ขั้นตอน หนึ่ง กดน้ำยา สาม ปั๊มต่อน้ำ หนึ่ง ลิตร สอง แช่ผักผลไม้ สี่ถึงห้า นาที สาม ล้างผ่านน้ำสะอาด เพียงเท่านี้ผักของเราก็จะสดสะอาด ทานได้อย่างมั่นใจ ทำความสะอาดผักและผลไม้ของคุณด้วย ที พี ไอ Green Alkaline Wash สามารถชำระสิ่งปนเปื้อนให้หลุดออกอย่างง่ายดาย ไม่ส่งผลต่อสีและกลิ่น อีกทั้งยังช่วยรักษาความชุ่มชื่นให้ผักและผลไม้ หาซื้อได้ที่ ที พี ไอ Call Center หรือช่องทางออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ ที พี ไอ Poline ไลน์ at ที พี ไอ พี แอล Facebook ที พี ไอ Poline แอป Shopee และ Lazada หรือร้านค้าตัวแทนจำหน่ายที่ขึ้นตามหน้าจอนี้